เธอคือตำนานเปิดภาพสามสาวยุค เก้าสิบ เอส มิตรภาพเกือบ สามสิบ ปีไม่เคยจาง มิตรภาพไม่เคยจางสำหรับสามสาวยุค เก้าสิบ เอส แอนทองประสม นัทมีเรีย และกิ๊กสุวัจนี ซึ่งพวกเธอคบกันมานานๆ มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เลยจนตอนนี้อายุใกล้จะขึ้นเลขห้ากันหมดแล้ว แต่ความสาวความสวยไม่เคยลดลงกันเลย ล่าสุดนัทแท็กทีมกิ๊กขอบุกบ้านใหม่ของแอน พร้อมกับถ่ายภาพร่วมเฟรมกันบอกเลยว่าออร่าความสวยมาเต็ม โดยนัทได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า Your Ghost a Friend จะสามปีแล้วเนอะ แอดแอนทอง แอดกิ๊กสุวัจนี มาบ้านใหม่เพื่อนแอนสวยทุกมุมดีใจด้วยนะเพื่อน นานๆเจอกันทีเราก็ยังติดต่อกันเหมือนเดิมเนาะ Love you ในขณะที่กิ๊กก็โพสต์เหมือนกันระบุว่า ครอบครัวมัมเองมาบุกบ้านใหม่คุณแอนสวย homey สไตล์คุณแอนเขาเลยแหละ ภูมิใจในตัวคุณแอนนะ สวยเก่งเซ็กซี่ขนาดนี้ใครจะอดใจไหว support เพื่อนเสมอนะ ช่วงนี้อยากเซ็กซี่บ่อยใจเฟรมมันสั่น โตมาด้วยกันมิตรภาพไม่เคยจาง สวยไม่ส่างออร่ามากแม่